สวัสดีครับพบกับช่อง Dadai รีวิวนะครับ มาแล้วครับคลิปนี้ครับ Dadai ก็มีงานอื่นๆที่ไม่ใช่ฟิกเกอร์อย่างเดียวมาให้ได้ดูกันบ้างนะครับ ก็ถ้าเห็นจากตรงนี้แล้วนะทุกคนง่ายๆเลย Dadai เอางานเวทีมวยปล้ำมาให้ดูกันนะครับ เออ จะบอกว่าเรา มีแต่ฟิกเกอร์ให้ได้ดูกันในช่องใช่ไหมคลิปนี้ก็แบบมีงานอื่นๆมาให้ได้ดูกันบ้างนะครับสำหรับสาวกมวยปล้ำนะครับ โดยเฉพาะ WWE เนี่ยใครที่มีฟิกเกอร์ของมวยปล้ำนักมวยปล้ำต่างๆเก็บไว้นะอะไรเงี้ยก็น่าจะต้องมีเวทีมวยปล้ำกันบ้างนะเออจะบอกว่ากล่องที่เห็นอยู่ที่นะใหญ่อลังการมากเลยนะครับ เป็นเวทีมวยปล้ำเลยนะทุกคน เออ งานนี้ Dadai ได้มาสักพักหนึ่งนะครับเลยอยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับ แต่จะบอกว่าช่วงนี้ต้อนรับ wrestlemania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด กันอยู่ใช่ไหม Dadai ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ ดูเวทีมวยปล้ำกันบ้างนะครับ และงานชิ้นนี้นะครับเป็นงานที่เรียกว่า WWE Main Event Ring นะครับนี่เลยตามที่เราเห็นในนี้เลยนะครับ ซึ่งรูปของหน้ากล่องเลยนะทุกคนก็จะเป็นรูปของเวทีมวยปล้ำแบบนี้นะครับสี่มุมมีเชือกคาดอยู่สามเส้นแบบนี้นะครับ มีเสาสี่มุมแบบนี้ แล้วก็มีนักมวยปล้ำอยู่ตรงนี้นะเออมีใครอะไรยังไงบ้างใช่ไหมนี่เลยคนนี้คือเจอูโซคนนี้คือเดเมียนพรีสนะครับที่อยู่ตรงกลางนี่คือเซธโรลินนะครับอันนี้คือดรูแม็กอินไทร์นะครับส่วนฝั่งนี้คือเซมิเซนและก็กุนเทอร์นะครับหกคนนี้ก็เป็นตัวหลักในยุคยุคตอนนี้เลย ทุกคนได้ดูมวยปล้ำก็จะเห็นหกคนนี้นะครับประมาณนี้ ทีนี้ความพิเศษของเวทีมวยปล้ำนี้นะครับก็คืออันนี้นี่ try me try me เดี๋ยวกดให้ดูฟังเสียงก่อน อ่านี่เลยดูตรงนี้ ความพิเศษของเขาก็คือเวทีนี้มันสามารถเดดดีดเด้งได้เออสามารถดีดเด้งออกจากเวทีได้นะครับเดี๋ยวเราได้มีนักมวยปล้ำเป็นฟิกเกอร์มาลองเล่นให้ดูด้วยนะครับเออหน้ากล่องอย่างที่เห็นเลยอย่างนี้นะครับเป็นสินค้าจาก Mattel นะครับซึ่ง เราสามารถเอาฟิกเกอร์มวยปล้ำมาเล่นบนเวทีมวยปล้ำนี้ได้นะครับที่สำคัญคือเขามี plate ตรงด้านข้างเวทีอย่างนี้นะเป็นสองศึกนะครับศึกหลักของเขาก็คือศึก Raw นะครับแล้วก็ศึก Main Event นะครับสองศึกอยู่ในเวทีเดียวกันได้นะครับอืมสามารถเล่นพลิกไปพลิกมาได้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเวทีมวยปล้ำนะครับส่วนด้านข้างๆมันก็จะมีอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์สินค้าลิขสิทธิ์ของ WWE นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า เวทีมวยปล้ำอะไรอย่างนี้นะ ส่วนฝั่งนี้อาจจะได้กลับด้านก่อน ก็จะเป็นเวทีแบบนี้นะ แล้วก็จะมี plate สองข้างมาให้ที่ Dadai บอกนะครับ ไปดูด้านหลังกล่องกันบ้าง ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เออ นี่ด้านบนนะ ก็จะเป็นตัวของฟิกเกอร์มวยปล้ำนะ เขากำลังทำท่าการต่อสู้ปะทะกันอะไรต่างๆนานานะ clothesline บ้างยกแบกบ้างเตรียมจะทุ่ม slam ลงมา แล้วก็นี่ครับ สามารถที่จะกระโดดพุ่งออกไปนอกเวทีได้ อันนี้เป็นจุดเด่นสำคัญของเวทีมวยปล้ำอันนี้เลยนะทุกคน เออ ตรงนี้เขาบอกว่าสามารถจับเชือกได้ เออ อะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมี plate ของ Main Event อ่า plate ของ Raw มีเวทีมวยปล้ำมาให้นะครับ แล้วก็จะมีเสาของมวยปล้ำมาให้สี่มุมนะครับ แล้วก็มีเชือกมาให้ด้วยนะ วิธีการประกอบก็จะทำตามนี้เลยทุกคน คือเราเอาเสาลงไปก่อนสี่ข้างนะ แบบนี้สี่มุม เสร็จแล้วเราก็จะเอาเชือกมารัดทั้งสามเส้นลงไปให้เป็นเวทีมวยปล้ำนะ แล้วก็จะได้รูปร่างแบบนี้ เวทีของมวยปล้ำจะต่างจากเวทีมวยนะ เพราะเวทีมวยจะมีเชือกคาดอยู่สี่เส้น ของมวยปล้ำมีสามเส้นนะครับ ดูกันง่ายๆเลยเนาะ อ่า อ่ะ เดี๋ยว Dadai ไปแกะกล่องนี้ให้ดูนะว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยแกะกันออกมานะครับทุกคนก็จะมีสติกเกอร์ก่อนเลย สติกเกอร์ที่เขาให้มานะก็จะเป็นสติกเกอร์นี่ Main Event สองอันนะ แล้วก็สวยงามเลยนะ แล้วก็มีสติกเกอร์ของศึก Raw สองอันนะครับ เอาไว้ติดด้านข้างของเวทีนั่นเอง แล้วเขาก็จะมีโลโก้ของ WWE มาให้นะครับ ซึ่งโลโก้เนี่ยเราจะไว้ติดตรงกลางตรงนี้ได้ไหม เขาเว้นที่ไว้ให้เนี่ย โยกมาติด แล้วก็จะมีนี่ครับสติกเกอร์ยาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะเอาไว้ติดกับมุมเวทีทั้งสี่ด้านนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ที่เป็นทีละอันทีละอันอันนี้ไว้ติดกับ turnbuckle นะครับของแต่ละมุมนะครับ ก็มุมหนึ่งก็จะติดสามอันนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เออ สติกเกอร์วางไว้ก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นในเวทีเลยครับทุกคน เวทีเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนะดูจากด้านข้างนะเราก็จะเห็นมุมนี้ อ่า มุมเป็นรูๆแบบนี้นะ สี่ข้างเนี่ย สอง อ่า แล้วก็มีสาม สี่ข้างอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวทีที่ค่อนข้างจะเป็นพลาสติกนะเนี่ย เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ส่วนด้านล่างเวทีก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นพลาสติกที่มีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ความดีดเด้งของเวทีเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน <laughs> กดลงไปมันก็จะบุ๋มลงไปอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม กดลงไปอย่างนี้ แล้วก็สามารถเอเด้งออกมาได้เนี่ย ดีดเด้งออกมาได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นหนึ่งของเวทีมวยปล้ำที่เขาทำออกมานะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอันนี้ครับทุกคน อันนี้เนี่ยเขาก็จะให้เป็นเชือกมานะ เนี่ยจะมีเชือกแบบนี้เอาไว้รัดมุม ทั้งสี่มุมนะครับ อืม ก็จะเป็นเหมือนยางๆนะทุกคนเนี่ย เป็นยางๆนะครับ ซึ่งเขาจะให้มาด้วยกันทั้งหมด สามเส้นนะนะเราได้แกะให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นเชือกสามเส้นแบบนี้ไว้รัดทั้งสี่มุมนะ เดี๋ยวเราได้ทำให้ดูนะ แล้วนอกจากนี้นะในกล่องนี้นะเขาก็ยังมีนี่มาให้ด้วย นี่ เขาก็ให้อันนี้มาเป็นเสาของเวทีทั้งหมดสี่เสานะ ไม่ใช่สี่เสาเทเวศนะ <laughs> สี่เสาให้มาอย่างนี้เราก็จะติดลงมาตรงเนี้ยตามมุมตามมุมทั้งหลายนะ แล้วก็จะมี นวมที่เขาให้มาตรงนี้ด้วยนะ นวมนะ เอาไว้ติดสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ เนี่ยนวมสาม สาม สามระดับ เราก็จะร้อยเชือกเข้าไปตรงนี้ อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยว Dadai ทำให้ดูนะว่า ทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยว Dadai ไปประกอบเวทีออกมาดีกว่านะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับทุกคน ปล้ำออกมาแล้วนะครับทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นี่ดูไหม นี่ดูจากมุมนี้นะ Dadai ทำให้ดู ก็จะเป็นเวทีมวยปล้ำที่มีความสวยงามนะครับ ซึ่งก็เขาจะมีมุมลวดลายอะไรของเขาแบบนี้นะทุกคน นี่ Dadai ทำให้ดูนะ ก็จะเป็นสี่มุมแบบนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะดีดเด้งตรงนี้ได้ เออ อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยว Dadai ขอไปติดสติ๊กเกอร์ตรงมุมทั้งหมดให้ดูเพื่อความสมบูรณ์อีกทีนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคน Dadai ก็ติดสติ๊กเกอร์ครบแล้วนะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับเป็น WWE อันใหญ่ๆเลยนะ แล้วเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ ตรงข้างเวทีนี่เป็นศึก Raw แบบนี้นะนี่ก็มองจากด้านข้างขึ้นไปก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ WWE นะ เออเห็นไหมตรงนี้นะ แล้วเราก็จะติดไปที่นวมเขาด้วยนะครับ นวม turnbuckle ตรงนี้นะครับ ทุกมุมเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย Dadai ฝั่งนี้ Dadai ติดไม่ดีนะ อันนี้เป็น Main Event นะฮะ ก็ ติดแล้วมันก็หลุดนะ แล้วมันก็ลอกออกมาเฉยเลยนะครับทุกคน แต่ว่านี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น Raw แต่ Main Event อีกฝั่งนึง Dadai ติดดีนะ <laughs> แก้ตัวที่ฝั่งนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเวทีมวยปล้ำที่ Dadai ก็อยากได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ เออ เวทีมวยปล้ำมันนี้นะครับ ก็คือมันสามารถที่จะเดดเด้งมาอย่างนี้นะครับ นี่เดดเด้งอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็มี turnbuckle อยู่ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเท่มากทีเดียวนะ เดี๋ยว Dadai เอาฟิกเกอร์มวยปล้ำที่ Dadai มีนะ มาลองทำไว้ทุกคนดูดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เมื่อยืนอยู่บนเวทีมวยปล้ำนะครับ อ่า Dadai เปลี่ยนมุมในการวางบ้างนะครับ แล้วต่อไปก็จะมีฟิกเกอร์มวยปล้ำลงมานะครับแล้วนี่ ออกมาโชว์เลยตัวแรกก็คือ ซี เอ็ม Punk นั่นเองนะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันไปนะ ซี เอ็ม Punk นะก็จะเป็น นักมวยปล้ำที่กำลังฮอตฮิตมากในช่วงนี้เลยนี่พอเรามายืนอยู่บนเวทีแล้วเป็นไง เท่ไปเลยใช่ไหมล่ะ เพื่อให้พูดใกล้ชิดกับ แฟนๆข้างเวทีได้เลยนะครับทุกคน นี่เขาก็ขึ้นไปยืนตรงมุมของเวทีได้ด้วยนะครับนี่ บอกแล้วว่าทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีเพื่อนๆเขาอีกเยอะแยะเลยนะที่เป็นมวยปล้ำนะครับ ก็จะมีทั้งโรมันเรนนะครับแบบนี้ ของพี่น้องเจอูโซนะครับริ้วล้อนั่นเอง <laughs> เป็นสมาชิกแก๊งบลัดไลน์ของ โรมันเรนนั่นเองนะครับนี่ นี่ก็ครบเลยนะสี่คนแล้วนะ ยังไม่พอนะแต่ใดมีคนอื่นอีกด้วยนะ นี่ก็ยังมีคนนี้ด้วยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแรนดี้ออตันนะครับทุกคน <laughs> จริงใดมีฟิกเกอร์มวยปล้ำอยู่ หลายคนมากทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ Dadai เก็บไว้นะครับ เราก็ให้ดูกันเลยนะครับ นี่ก็มีทั้ง นักมวยปล้ำนะครับ ที่มาพร้อมกับ เวที Main Event Ring นี้นะครับ ซึ่งนี้เป็นฝั่ง Raw นะครับ ก็ยังมีนักมวยปล้ำอยู่ทางด้านหลังอย่างนี้ด้วยนะ เออ นะครับ ก็จะเป็นส่วนของเวทีมวยปล้ำที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ใครที่เป็นแฟนมวยปล้ำนะ ต้องไม่พลาดที่จะสะสมเลยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเวทีมวยปล้ำที่เขาให้มาก็คือความเด้งดึงนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยเนี่ย อย่างเช่นโรมันเรนนะครับ ทุกคนที่อยู่บนเวทีก็สามารถที่จะเด้งดึงได้นะครับนี่ก็ ดึบอืมอะไรอย่างนี้ ดึง <laughs> ดึงอย่างนี้ไหม ดึงนะครับทุกคนแล้วก็ดึงอย่างนี้ <laughs> ก็ล้มระเนระนาดกันไป <laughs> จริงๆจะบอกว่าให้มันดึงดึงมามันก็ <laughs> ก็ มันทำออกมามันจะบอกว่ามันเป็นลูกเล่นที่ดีนะแต่มันดัน เล่นจริงอะไรไม่ได้ <laughs> นะครับก็เออตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเขาแล้วกันทำออกมาดีแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเล่นได้จริงนะลองเล่นดูที <laughs> ก็อืมใดๆว่าอาจจะทำออกมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในส่วนของโหมดเด้งดึงนะมันไม่ได้เด้งดึงจริงจังอะไรอย่างนี้นะดูพี่ออตันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนอนลงไปก่อนแล้วกันนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างเนื้อเรื่อง story อะไรเกี่ยวกับมวยปล้ำได้บนเวทีอันนี้นะครับสามารถเล่นได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> นอนลงไปเละเทะไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะก็จบกันแบบทุลักทุเลไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแต่ใดก็พยายามรีวิวเอ่อเท่าที่แต่ใดเห็นแล้วก็สามารถทำได้นะให้ทุกคนดูกันนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากให้กำลังใจ Dadai ด้วยนะครับก็อยากเอาอย่างอื่นมาให้ได้ดูบ้างนอกจากฟิกเกอร์นะ ก็เลยอยากดูตัวไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมถ้าชอบมากนะครับก็ Super Thanks กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ไปดู Shorts ของช่อง Dadai รีวิวด้วยนะครับ เราเจอกันในคลิปถัดไปดีกว่าเนาะใครอยากดูตัวไหนอย่าลืมนะครับพิมพ์มาไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจกับ Dadai ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ